เบิร์ด เทคนิค โพสต์ข้อความถึงแตงโม คิดตลอดว่าไม่ได้หายไปไหน ถึงแม้จะจากไปครบหนึ่งปีแล้ว แต่เบิร์ด เทคนิค แฟนหนุ่มก็ยังคงคิดถึงแฟนสาวอยู่เสมอ เห็นได้จากการโพสต์รูป โพสต์คลิปของแตงโมลงในอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมกับข้อความที่เขียนถึงความรู้สึกที่มีต่อแตงโม และล่าสุดเบิร์ดได้โพสต์คลิปที่แตงโมไปออกรายการหนึ่ง และพูดถึงความน่ารักของเบิร์ดที่ทำการ์ดให้ในวันวาเลนไทน์ ซึ่งแตงโมบอกว่ากลัวจะเสียผู้ชายคนนี้ไปมากๆ ไม่เคยกลัวเสียใครเท่านี้เลย และถ้าจะมีลูกก็ขอมีลูกกับคนนี้ คนนี้คือของขวัญที่โมได้มา ซึ่งเบิร์ดได้เขียนแคปชั่นที่อ่านแล้วน้ำตาไหลเอาไว้ว่า จะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ รักนะ ตลอดไป โมบอกว่ากลัวเบิร์ดหายไป แต่จริงๆแล้ว เบิร์ดกลัวโมหายไปมากกว่าอีก แล้วตอนนี้โมก็หายไป ถึงโมจะหายไปแต่เบิร์ดก็คิดตลอดว่าโมไม่ได้หายไปไหน อยู่ข้างๆกัน I miss you so much babe ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ